สวัสดีนะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว ฟีฟ่า ออนไลน์ สาม ทุกๆท่านนะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมนะฮะอีกหนึ่งรอบของผมนะ เอฟ โอ สาม นะ Roller Coaster นะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมนั่นแหละ หมดตอนนะ สิบโมงห้าสิบเก้านาที ซึ่งตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งสี่สิบสองนาทีนะ ผมก็เออตัดใจว่าเออ ยังไงก็เหลือแคชไว้ซื้อ วี พี อะไรต่อได้ โอเคนะก็แลกมาหน่อย มันก็ดีกว่าเติมเพียวๆแล้วนะ มา เขาบอกมีแต้ม ใช้แต้ม อืม แต้มมีอยู่ห้าร้อยนะ ก็ ไล่ไปเลยแล้วกัน ห้าสิบ หนึ่งอันนะฮะ ได้ยี่สิบห้าล้านนะ ส่วนร้อยห้าสิบนะครับ ได้ท็อปห้า เลื่อนไปนี่ไปหน่อยนึง โอเค อันนี้อันสุดท้ายผม สามร้อยแต้มนะฮะ ได้อะไร ท็อปเจ็ดนะ ศูนย์หกบวกสาม โอเค แต้มหมดแล้ว เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวขอตัดเข้าสู่เกมอีกทีหนึ่งครับ ไว้เจอกันในเกมครับ โอเคครับ เราก็กลับเข้ามาสู่ในเกมนะ ซึ่งของรางวัลที่ได้เนี่ย ที่ เรียกได้ว่าเป็นของแถมกิจกรรม Roller Coaster เนี่ย ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย ไอ้ส่วนไอ้ศูนย์หก ท็อปเจ็ด บวกสามเนี่ยเป็นจาก AirPay นะ โอเค อันนี้เงิน ยี่สิบห้า เอ็ม มาแล้วนี่เรียบร้อย ที่เหลือก็จะเป็นพวกการ์ดสามใบที่ผมได้นะฮะ เริ่มจากแต่อันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ Best Special นะฮะ top ห้าคาราปี แกเรตเบลนะ สิบ ยู แล้วก็ตามด้วยปาติกวิเอล่านะ เก้าสิบห้า ล้านด้วยกัน จะ ไป ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี นะฮะผม ท็อปเจ็ด นะ ก็จะมี อ่า วิเอล่า คานาวาโล เคสโป นะฮะ โฮเซ่ โทนี่ แมตเตเกอร์ บุฟฟอน นะ โอเคไป ดูที่ผมจะได้ใครนะฮะ บวกสามครับ ไปครับ บุฟฟอน ห้าสิบเอ็ดล้านนี่ โอเคไป ศูนย์หกนะอยู่ ก็ไล่เลยครับ บอทแมร์ ดับบากากา เดอเขา มาดินี่ เจอราร์ด คาร์ลอสครับ เลือกได้เลยนะฮะ ขอแสงม่วงแล้วกันนะครับ เดอะเขาครับผมบวกสามอ่ะ สิบแปด สองร้อยหนึ่งล้านด้วยกันนะ ก็ประมาณ สามร้อยกว่าได้นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กด subscribe นะฮะดูผมจัดรายการอยู่บน Talktalk หรือว่าการีน่าไลฟ์สตรีมก็ตามนะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนด้วยละกันนะฮะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะผมไว้เจอกันทุกๆท่านครับขอบคุณมากๆนะครับ